โอเค ได้แล้วพี่น้อง บัดนี้จักให้มันเป็นตอน
南风又轻轻吹起，吹动着青草地，草浪
โอเคน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดเราเพิ่นเสียวัน เอาหมูลงพี่น้อง เอาหมูอันนี้ลง
色真美
เรียบร้อย ที่เหลือก็รอเวลากินนี่เลยน้ำใส่แล้วนี่เลย
夕阳
โอ้โห เรียบร้อยได้แล้ว
照大
โอเคบ่าวเพลินสิตักก่อนบัดนี้ น้องๆนั่งท่ากินแล้ว
草披上
แต่ละคน เฮ้ย
金衣，
ค่อยๆวางเด้อ อึ๊บ
草浪夕阳变成一片，真叫人着迷。每当我经过这
ตอนบักใหญ่ๆกินได้
忘掉一切
ตอนบักยังกินบ่ได้
忧虑，还有一条清清小溪伴着青
ไปใช้ผัดด้วย
草地，顺着小溪看下去，木站在哪里？那是我温暖的家，我住在哪里？每当我经过这里，忘掉一切忧虑，那是我温暖的家，我住在哪里？我住在哪里？
หวาย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเลยเนาะ ตอนนี้มาเพิ่นอยู่ที่เฮือนน้องนายเก้ง นายเก้งจอมแก่นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้ขี้ฝุ่นหลายพี่น้อง ขี้ฝุ่นเขาป้าเขาดังพี่เรียกว่าขี้ฝุ่น อากาศก็ร้อนช่วงนี้เนาะ มื้อนี้จุดประสงค์ของบ่าวเพลินมามื้อนี้ก็คือบ่าวเพลินสิมาเฮ็ด ไข่น้ำเนาะไข่น้ำหมูสับเนาะพี่น้องเนาะ หมูสับบ่าวเพลินเตรียมมาไว้เรียบร้อยหมูกิโลนึงแล้วก็ไข่ประมาณ20กว่าหน่วยนี่แหละพี่น้อง บ่าวเพลินได้ งบมาจากอ้ายคนหนึ่งเนาะที่อยู่ ฝั่งไทยอยู่ประเทศไทยฝากเงินมาให้บ่าวเพลินแล้วก็ให้บ่าวเพลินมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปั่นน้องกินจำนวนเงิน800บาทนะพี่น้องเนาะแน่นอนว่า800บาทสำหรับที่นี้สำหรับบอดนี้แล้วมันหลาย มันหลายเลยพี่น้องนะแต่ว่า บ่าวเพลินยังเฮ็ดบ่หมดซื้อบ่หมดบ่าวเพลินก็สิทยอยเฮ็ดให้น้องกินไปเรื่อยๆเป็นมื้อนี้บ่าวเพลินมาหาครอบครัวของน้องนายเก่งอ้ายเพิ่นบอกว่าเฮ็ดเมนูไข่น้ำหมูสับบ่าวเพลินได้หลายเฮ็ดได้หลายบ่าวเพลินก็ไปศึกษาเบิ่ง ไปเบิ่งใน YouTube มาเนาะเพิ่นก็คือแกงไข่นั่นแหละพี่น้องแกงไข่ใส่ผักอีตู่ปกติบ้านเฮาแต่ว่าก็สิมีผักมีหญ้ามีหยังเติมแต่งเสริมเข้าไปให้มันดูน่ากินให้มันหอมมันแซ่บเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวว่าเพิ่นจะไปหาน้องนายเก้งแล้วก็พาน้องนายเก้งเฮ็ด แล้วก็น้องๆตอนนี้น้องนายเก้งอยู่กับบ่าวเพลินแล้วนี่ เด้ นายเก้ง โอ้ย สบายดีนายเก้ง
สบายดี
เจ้าสบายดีบ่
จะสบายดีบ่
ไอ้ถามนายเก้งว่าเจ้าสบายดีบ่นายเก้งก็บอกว่าโดยสบายดีบ่แม่
โดยสบายดี
แล้วนายเก้งก็ถามว่าไอ้เพิ่นได้สบายดีบ่ถามดู
ไอ้คุณสบายดีบ่
โดยไอ้เพิ่นสบายดี เจ้าก็ไปโรงเรียนอยู่บ่
ไป
ไปคู่มือบ่ บ่ได้คาดโรงเรียนแล้วว่า
เจ็บหัว
เจ้าเจ็บหัว เป็นอะไรคือเจ็บหัวบ่สบายเป็นไข้
แม่
กินยาหรือยัง
กินยาแล้ว
กินแล้วแม่ไผเอาให้กิน
แม่
แม่ บ่สบายเจ็บหัวเราไปหาแม่ไปนอนนำแม่ก่อนแม่นบ่ ไปกินยานำแม่แม่เอายาให้กิน ดีใจบ่ไอ้เพิ่นมาหา
ดี
ดีใจเนาะ <laughs> เว้าลาวเป็นเว้าลาวเก่งแล้วได้เดี๋ยวนี้ นายเก่ง ไปเฮาไอ้เพิ่นมีแนวอันเอามาเฮ็ดให้นายเก่งกิน ไปเดี๋ยวเฮาไปดังไฟซอยไอ้เพิ่นเนี่ยปะ เฮ็ดได้ปะ ไป ผู้ของไอ้เพิ่นเอามาบักหลายๆไป น้ำหวานก็มี ไปลูก นี่น้องในกิ่งสุดนี้บ่ฮู้ว่าได้จักมือละ <laughs> น่าจะได้หลายมือละเบิ่งทรงในกิ่งจอมแก่น <laughs> สุดตัวโปรดเลยนะสุดนี้นี่เพิ่นมักนุ่งเด้นี่ มักใส่สบายดีน้องไม่เก่งสบายดีคือเฮ็ดหน้าบูดแท้เป็นอะไรเหม็นตดบะ <laughs> หยอกเด้อหยอกเหม็นตดในกิ่งบะในกิ่งตดให้เอ้ยดมวะนี่หน้าเอ้ยคือบูดแท้สะดอก <laughs> หน้าตาน้องเป็นอันนั้นเด้อพี่น้องน้องหน้าบุยเท่านั้น นอนหากระตื้นมาไปโอเค เครื่องคองนี่นายกิ้งมาพี่นายกิ้งไอ้เพื่อนเอาอย่างมาให้มาปั่นกินนี่เบิ่งดูนี่มาพี่นายกิ้งมาพี่มาเอาอันนี้นี่ไปไว้นี่มีไว้นี่ไอ้เอามาฝากนี่เอาไปไว้เด้อเอา
ຂອບໃຈ
โดยเอานี่เด้พี่น้องมีไข่ได้นี่เด้ไข่เจ้าแม่นจังหน่วยเกินละ20หน่วยนี่นะประมาณนี่แหละพี่น้องไงบ่เพิ่นเตรียมมาน่าจะเกินอยู่ดอก20หน่วยเฮ็ดหลายๆเลยกินกันทั้งซอยเลยมื้อนี้นี่ผักหญ้าข่าขิงเมนูบ่เพิ่นเสียวมาเมื่อใส่ก็คือมีมะเขือเทศน้อยแต่บ่ใส่หลายใส่หลายมันสิส้มแล้วก็มีถั่วงอกน้อยนึงเอามาปนกันแล้วก็มีแครอทหัวแครอทปอกไว้เรียบร้อยนี่เลยแล้วก็มีผักอีตู้พี่น้องผักอีตู้มัดนึงแล้วก็มีผักหอมผักบัวหัวหอมครบนี่เลยแล้วก็มีหมูไฮไลท์สำคัญเลยก็คือหมูพี่น้องหมูสับบอกเพิ่นไปซื้อหมูมากิโลนึงให้กับเจ้าบดมาก็ได้ส่ำนี้เดี๋ยวเพิ่นจะมาเฮ็ดปั่นน้องกินเนาะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหมดหรือบ่น่าจะบ่หมดดอกมันหลายอีหลีไปเดี๋ยวเราเริ่มลงมือกันเลยบัดนี้เมนูไข่น้ำเนาะไข่น้ำหมูสับเมนูก็เดินบ่เพิ่นต้องขอขอบมกขอบใจอันบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายน่าจะเป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะขอขอบมกขอบใจอ้ายทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นบ่เพิ่นก็เวียกหลายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็มีหลายบ่อนที่บ่เพิ่นไปเนาะบ่เพิ่นก็เลยซ่าแน่ก็บ่เพิ่นเฮ็ดซ่าแน่แต่ก็เล่าก็คือสิท่าสิคล้องแล้วเนาะมื้อนี้บ่เพิ่นมาแล้วมาเฮ็ดแล้วเด้อเฮ็ดตามคำสัญญาแล้วเฮ็ดตามที่อ้ายเพิ่นให้แล้วเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็สิคิดว่าโอ้บ่เพิ่นเอาเงินไปแล้วเหรอคือเงียบแท้เนาะเพราะว่าบ่เพิ่นบ่ได้ดูแลเพจพี่น้องบ่เพิ่นถ้าคุยกับบ่เพิ่นทางไลน์บ่เพิ่นจะคุยนำได้ทุกมื้อเลยแต่ว่าเพจนั้นบ่เพิ่นยกให้เอื้อยของบ่เพิ่นเป็นผู้ดูแลไปแล้วนายกิ้งเอาขอบใจด้วยนายกิ้ง
ຂອບໃຈ
ขอบใจหลายๆเด้อแม่
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້
โอเคน้องพี่น้องเดี๋ยวบ่เพิ่นถังฟืนถังไฟไล่หมดก่อนบัดนี้แม่ง โอเคบ่าวเพลินสิอันตีไข่ใส่นี่แล้วบ่าวเพลินจะเอาน้ำมันลง เราเพิ่นสิทอดซะก่อนพี่น้องทอดซะก่อนทอดแล้วจั่งเอาน้ำลงน้ำหลังเพราะว่าเฮ็ดแบบนั้นไข่มันสิเป็น มันสิก่อตัวกันแล้วกันว่าง่ายๆกันเนาะ แล้วเราจังมาแกงพี่น้องหรือว่าเอาน้ำลงไปน้ำร้อนน้ำเดือดเราจังเอาหัวข่าหัวสิไคร้ใบยี่หุ่นลงไปเนาะ แล้วก็มีเครื่องปรุงของบ่าวเพลินนั่นแหละมีผักหญ้าข่าขิงเอาลงไป มันจังเป็นตากินแต่ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดแล้วเราเอาน้ำใส่เราตีไข่ใส่นี่เรามาเทใส่น้ำเลย มันสิเฮ็ดให้ไข่เป็นอีกสีหนึ่งพี่น้องมันสี ขุ่นๆแต่ว่าบ่าวเพลินจะบ่เฮ็ด บ่าวเพลินสิ มอบให้น้องฟาร์มครับน้องเมยกิ้งเป็นคนเฮ็ดพี่น้องน้องฟาร์มเป็นตากล้องให้บ่าวเพลินนั่นเอง เดี๋ยวให้น้องเมยกิ้งกับน้องฟาร์มเป็นคนเฮ็ดบ่าวเพลินสิสอนน้องอย่างน้อยก็บ่าวเพลินเคยเฮ็ดแล้วล่ะเมนูนี้บ่าวเพลินเฮ็ดกินประจำ แล้วก็เฮ็ดให้น้องกินตลอด
แล้วหมูเดะสิเอาลงตอนใด
หมูนี่เฮาสิ เฮ็ดเป็นให้มันเป็นก้อนนะลูกก้อนนะ ให้เจ้าเฮ็ด บ่าวเพลินเฮ็ดบ่าวเพลินสิปล่อยให้น้องเฮ็ดแล้วบ่าวเพลินสิเบิ่งน้องเฮ็ดแล้วก็แนะนำบ่าวเพลินอยากสอนให้น้องๆกันเฮ็ดเป็นรู้จักเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเมยกิ้งก็จื้อเอาเด้อ เป็นสาวแล้วใหญ่แล้วต้องเรียนเฮ็ดอยู่ให้กินให้มันเป็น น้ำมันเขาจะบ่ใส่หลายดอก อ่ะเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นล้างถ้วยก่อนล้างอีกหน่อยก่อน มันมีขี้ฝุ่น ได้เนาะโอเคดีมาก ใส่น้องๆเพิ่นไปซื้อน้ำแข็ง จ้างเงินคนละ2,000 กีบเอาไว้ไปโรงเรียนมื้ออื่น <laughs> ไกลเติบได้ ประมาณ600อันเมตรนี่แหละ ไปกลับพอดีลักหนึ่ง จากน้องคนละ2,000 กีบไป2 คน โอเคเนาะพี่น้องบ่าวเพลินให้น้องในเอ้ยน้องเมยกิ้งเป็นคนเฮ็ดปั่นน้องในกิ้งหลายๆไฮไลท์สำคัญคืออายเพิ่นบอกให้บ่าวเพลิน ทำแบบนี้บ่าวเพลินมันจะได้กินกัน เยอะว่ะ เมนูนี้ประหยัดแล้วก็ได้หลายเราบอก บ่าวเพลินเนาะ บ่าวเพลินเราเพิ่นบอกว่าให้น้องในกิ้งกินเยอะๆเพิ่นบอกให้น้องในกิ้งกินหลายๆกินหลายๆเด้อในกิ้งเด้อมื้อนี้เด้อ กินเยี่ยมๆเด้อ
กินไล่ ก็กินง่าย
กินหลายจัง กินหลายจังโตใหญ่ๆเด้อ กินหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
จุบจากอันละ
ทุบมาเลย
ทุบหมดเลยหมดทันแหละเฮ็ดหมดเลยไอ้ว่าต้องเรือแหละคันเรือแล้วเอาทุบแซ่อื่นก็ได้อัน
เอาถ้วยมาอีกอันนึง
หม้อหุงข้าวเจ้ามาก็ได้เมื่อกี้นี่ โอ้ระวังเด้อ2 4 2 4 6 8 10หน่วยแล้ว
น่าจะมี18หน่วย เพราะว่าแม่ค้าบอกว่าจับให้บ่ครบแต่
2 4 6 8 10 12 14 16 18หน่วยเนาะ
สองหน่วยเราเซ็ตมาบ่
โอ้ ไข่เฮาบ่ครบ
แม่นตอนเราไปซื้อเงินเรา มันแตกเนาะแล้วเราเอาออกสองหน่วยแล้วเราลืมบ่เอามาตื้มใส่หั้นนะแต่นั้นหั้นนะแล้วเราเซ็ตมาบอกแล้วแม่ค้าหั้นนะเราเซ็ตมาบอกว่า
แสดงว่าเฮาไปซื้อเท่าหน้าตื้อเพิ่มให้เฮา
แม่น
โอ้บ่ครบ2หน่วยพี่น้องบ่เพิ่นซื้อ20หน่วยแต่ว่าได้มาแต่18แตกไป2เนาะเอาขั้นตอนนี้ให้น้องเหมยกิ้งกับน้องฟาร์มเฮ็ดบ่เพิ่นก็สิเบิ่งไปนำน้องหน่อยนึง
พอดีบ่เงิน
โอเคน้องโลต็อกก็ไปซื้อขนมให้เพิ่นละเครื่องปรุงไฮไลท์สำคัญก็คือนี่เลยตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะผงรสหมูเอามาสำหรับการแกงจืดการแบบนี้เนาะนี่เลยน้องฟาร์มกับน้องไมเกมเพิ่นกำลังตีไข่เพิ่นมอบหน้าที่ให้เพราะว่าอยากให้น้องเฮียนเฮ็ดอยากให้น้องเฮ็ดเป็นเมนูนี้เมยกิ้งมีไข่อยู่2หน่วยถ้าเมยกิ้งอันไปทอดกินนะ
ออกมาแล้วเมื่อกี้
ถ้าเมยกิ้งไปทอดหรือว่าไปคั่วนะเมยกิ้งมันสิได้กินน้อยมันสิได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายคนมีไอ้น้อง5คนนี่เมยกิ้งแกงแบบนี้ก็สิได้กินหลายคนกินกับข้าวก็อิ่มไปลองเฮ็ดลองเบิ่งเด้อบ่เชื่ออ้ายเด้อมื้อนี้นี่อ้ายสิสอนอ้ายสิเฮียนให้ไปได้แล้วเนาะเอาหม้อไปค้างบัดนี้หม้อไปค้างแล้วก็เอาน้ำมันลง
มาไปตายมาละมันเรียกน้ำมันมา
โอเคตอนนี้เอาน้ำมันลงแล้วรู้สึกว่าน้ำมันเดือดแล้วมาเอาไข่มาลงเดือดแล้วบ่นี่เดือดคือมาเดือดไวแท้ไฟแห้งเนาะ
ไฟแหงหม้อบาง
มาเอาลงเลยมาเบิกเด้อเมื่อยกิ้งเด้อเมื่อยกิ้งก็เฮ็ดนำเด้อเอาของเมื่อยกิ้งก็เทลงเลยเมื่อยกิ้งขวดลงในโอเคมันน่าจะบดติดหม้อดอกเพราะว่าหม้ออันนี้มันเป็นหม้อบดติดไข่ดอกน้ำมันเขาก็ใส่ไปแล้วโอเคพอเพื่อที่ให้อันเขาเจ้าทอดน้อยนึงให้มันแข็งนิดนึงแล้วเขาจะมาตัดเป็นเอาบ่วงนี่จักให้เอาอันตับพีนี่เนาะจักให้มันเป็นตอนเป็นชิ้นอย่าเผาคนมัน
บ่ได้คนอัน
ปล่อยก่อนปล่อยเลยบ่เป็นหยังดอก
เฮ็ดให้มันแข็ง
ปล่อยไว้มันแข็งตัวจังหน่อยก่อนแล้วเขาจะงันนั่นมัน
ใครไล่เดี๋ยว
เป็นแผ่นแล้วตอน
นี่เลยใกล้แล้วใกล้สิได้แล้วใกล้สิเป็นจริงแล้วเมนูนี้บ่าวเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่พี่น้องเมนูนี้นะบ่าวเพิ่นเฮ็ดกินดุขนาดเลย
มันก็เจ๊กำลังจะบอก
แต่ว่าอายเพิ่นแนะนำมาเฮ็ดให้ใส่หมูสับลงไปเนาะโอเคบ่าวเพิ่นก็เลยจัดไปพี่น้องแต่ว่าบ่าวเพิ่นเฮ็ดบ่เคยมีหมูสับมื้อนี้มีหมูสับนำเด้อมื้อนี้เฮ็ดหลายๆให้น้องนายกิ้งกินเยอะๆอายเพิ่นบอก
กิ้งเอาแต่โอมาตักน้ำมาใส่นี่ซื่อๆไม่กิ้งคือโดนแท้
โอเค ได้แล้วพี่น้อง บัดนี้จักให้มันเป็นตอน เอาใส่อีกน้ำอ่ะเพราะว่าเขาเฮ็ดหลาย ได้ละ
อืม
ได้ละบัดนี้ ให้มันเป็นตอนง่ายไปนั่นละ
โอเค
โอเค ขั้นตอนต่อไปเขาก็ไปเตรียมหมูมาลงหม้อพี่น้อง เตรียมห
อย่าฟ้าเอาไปไว้โอนะ
มูสับเนาะ
โอนะบ่ฟ้าเอาไว้เชื่อไหมกิ้ง
โอเคให้น้องไมกิ้งเอาเครื่องเทศไปลงหม้อบัดนี้ หม้อกับบ่มีฝาเนาะพี่น้อง เครื่องเทศเพิ่นเตรียมมาก็มีหัว สิไข่ใบขี้โหดเฮ้ยกระเทียม เอาเนี่ยมาตักเอากระเทียมไปทุบก่อน กระเทียมเป็นหัวเลย มีกระเทียมนำด้วยนี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้น้องฟาร์ม เตรียมผักเนาะพี่น้องเนาะหัวหอมนี่เฮาสิผ่า ต้นหอมนี่เฮาสิผ่าแล้วก็เอาไปลงหม้อไว้เลย แต่ว่าส่วนใบนั้นเฮาสิเอาไว้ลงพร้อมกันกับผักอีตู้ แล้วก็มะแครอทนี่ก็เอาลงได้เลย นี่เลยหมูเฮา
ทุบไม่กิ้งทุบหรือไม่กิ้งเฮ็ดอะไร ซอย ซอยใส่ติบ่หอมก็ซอยนะ
โอเคเมยเก่งเบิ่งไว้เด้อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าเฮ็ดมันบ่มีหัวแครอทก็บ่ต้องใส่ดอก ไอ้ใส่ให้มันหน้าตามันเป็นตากินให้มันหน้าตามันมีสีสันซื่อๆถ้าเกิดว่าเจ้าลองเฮ็ดลองเบิ่งแล้วเจ้าลองเฮ็ดกินแล้วเจ้าบ่ใส่ก็ได้ใส่ บ่มีผักอีตู้ก็บ่ต้องใส่ก็ได้ มีซ้ำใดใส่ซ้ำนั้น หัวข่าหัวสิไข่เฮาหาได้ก็หามาใส่ดีที่สุดมันจังหอม
อ่ะ
ไปเอาไปลงบัดนี้
ไหนกิ้ง ไหนกิ้ง ไหนกิ้ง
ลงไปเลยฝาหม้อเฮาบัดบ่มีเนาะ ตอนนี้น้ำมันก็สิเป็นสีขุ่นๆเนาะพี่น้องเนาะสีข้นๆเพราะว่า มันยังบ่ได้เดือดถ้ามันเดือดแห้งๆแล้วมันก็สิเป็นน้ำใสถ้าเบิ่งบ่เชื่อบ่เพิ่นเดี๋ยวบ่เพิ่นจะเอาให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึง
ตัวคน
โอเค นี่เลย น้องฟาร์มกับน้องไมกิ้งกำลัง ปั้นลูกกร ปั้นหมูนั่นเอง ปั้นหมูให้เป็นลูกเป็นลูกแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ อันนี้พอแล้วแหละ เอาไว้ให้น้องเฮ็ดกิน มื้ออื่นเช้า พอแล้วบ่ต้องเอาหลาย เอาส่ำนี้พอแล้วนี่ เอาไว้ให้น้องไมกิ้งกันเฮ็ดปั่นน้องกินซะ อันนี้นี่เฮ็ดกินแล้วแล้วมันหลายแล้วแบ่งไว้กินมื้ออื่นนำนี่เด้อ โอเค ได้ที่แล้ว ยังบ่ได้มีแต่ซ้ำนี้ได้เลยพี่น้องได้ผู้ ยังถ้วยหนึงอยู่บนหมู เดี๋ยวเหมยกิ้งเดี๋ยวไอ้กาให้เอาเหมยกิ้งเทลงมา เทลงมาใส่นี่ เทลงไปอีก เทลงไปอีก โอเคพอก่อนเมื่อละแต่เอาเมื่อถุงเลยซะ พอดี ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวว่าจะไปเอาเกลือเป็นนัวมาใส่ก่อนพี่น้องเลย โอเคน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดเราเพิ่นเสียวัน เอาหมูลงพี่น้อง เอาหมูอันนี้ลง เพราะว่าให้น้ำมันเดือดเอาลงมันจัง บ่แตกเนาะ หมูมันจังบ่แตกออกจากกันนั่นเอง รู้สึกว่าหลายพี่น้องเลยแต่ว่าบ่เพิ่นจะแบ่ง ให้น้องๆแบ่งไว้กินมื้ออื่นไปโรงเรียน กินให้หมดมันก็หมดอีหลีนะ เพราะว่าในกิ้งจอมแก่นกินหลายกินเก่งแต่ว่าให้น้องกินให้อิ่มสาเหตุที่เฮ็ดก็อย่าเฮ็ดให้น้องกินหลายๆนั่นแหละ ให้น้องกินให้อิ่มแต่ว่ามันหลายในอะไรก็อิ่มแน่นอนมื้อนี้ คันซ้ำนี้บ่อิ่มบ่เพิ่นก็คือสิบ่ไหวเลี้ยงบ่ไหวดอก <laughs> คันสิกินปานนั้นเนาะ ในกิ้งกินหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ โอเคให้น้องในกิ้งกินหลายๆมื้อนี้ หลายขนาดเลยหมูบ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหมดนี่หมูยังมีเหลืออยู่เอาไว้แบ่งไว้ให้น้องเฮ็ดกินเด็ก ใส่ไปเทื่อละลูก ใส่เป็นละเทื่อละหลายๆลูก เทื่อละสองลูกซะเนาะ โอ้หลายด้วยนี่ นี่เลย เรียบร้อยที่เหลือก็รอเวลากินนี่เลยน้ำใส่แล้วนี่เลย <laughs> บ่ยากละบ่ฟ้าคนมันสิแตก นี่เลยเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะผักเฮาเอาไว้ลงน้ำหลังเอาโปเยะน้ำนี่เอาขอบใจก่อนแม่ขอบใจเออเอาไงเก่ง
เข้าใจ
กินตัวนี้พอเด้อเจ็บคอเด้อได้บ่ก่อนโอ้โหเรียบร้อยได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้องไข่น้ำเนาะไข่น้ำหมูสับนี่บ่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่เด้โอ้โหโอ้โหแซ่บๆมื้อนี้หอมขนาดเลยทั้งหอมผักหอมหอมผักอีตู้พี่น้องหัวข่าหัวสิไข่ใบขี้หูดมีครบโอเคบ่เพิ่นสิตักก่อนบัดนี้น้องๆนั่งท่ากินแล้วแต่ละคนนี่เลยเมน
ล้างมือท่าไป
ูไข่
ไปล้างมือท่าเด้อ
น้ำเบ้าเพิ่นนี่เลยกินจุกๆไปเลยพี่น้องไอ้ข้าวก็มีมาบัดนี้กินซ้ำไดบัดนี้โอ้ขอบคุณขอบใจหลายเด้ออายผู้เป็นเจ้าของคอนเทนต์เฮ็ดแนะนำให้บ่าวเพิ่นเฮ็ดเมนูนี้ให้น้องๆกินเนาะพี่น้องเนาะมอบความสุขให้น้องๆอ่ะบ่าวเพิ่นก็ดีใจขนาดเลยค่อยๆวางเด้ออึบนี่เอาถ้วยมาอีกด้วยให้เมยเก่งถ้วยเดียวน่าจะบ่พอมาทางนี้โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันอยู่น้ำหม้อน้อยนึงนี่กะเพื่อนสิจ้งไว้ให้อันน้องเมยกิ้งเอาไว้ให้น้องกินไปโรงเรียนมื้อเช้าเนาะแล้วก็ส่วนตัวนี้บ่เพื่อนสิเอาให้น้องเมยกิ้งเก็บไว้ให้น้องเก้ากิ้งเป็นน้องชายของน้องเมยกิ้งนั่นแหละเอาไว้ให้น้องกินเด้อเอาฝาหม้อเอาอย่างกวบไว้นี่เลยอันนี้ก็คือเมนูที่บ่าวเพิ่นที่อายเพิ่นแนะนำมาบ่าวเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าอายเพิ่นซื้อหยังเนาะบ่าวเพิ่นก็บ่ได้ถามเพิ่นกับสาเหตุที่บ่าวเพิ่นต้องทอดก้อนเฮ็ดเป็นไข่เจียวซะก่อนแล้วจากนั้นเอาน้ำลงก็เพราะว่าบ่เพิ่นอยากให้มันเป็นก้อนพี่น้องบ่อยากให้มันนั่นเป็นแตกบ่ให้มันยับบ่อยากให้มันเป็นหมูยุ่งมะย่านั่นแหละเนาะแล้วบ่เพิ่นก็ใส่หัวข่าหัวสิไข่ใบขี้หูดกระเทียมทุบลงไปเนาะแล้วก็ผักก็สิมีผักหอมหอมบั่วผักหอมป้อมหรือว่าผักซีนั่นเองแล้วก็เติมแต่งไปด้วยหัวแครอทแล้วก็
เราส่งอยู่กันนั่ง
มะเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปบ่แซ่บกับบ่คือสิบ่ทนดอกเพราะว่าขนมบ่เพิ่นหมดถุงหนึงพอดีหมดซองหนึงพอดีเลยแล้วก็ใส่แป้งนัวไปหน่อยนึงเกลือไปหน่อยนึงโอเคเคยกินจะบ่โลตอกเมนูแบบนี้นี่บ่เคยกินเนาะมีถั่วงอกน้ำพี่น้องบ่เพิ่นลืมน้องนายเก้งเคยกินจะบ่นี่
เคย
เคยกินตอนใด
ตัวนี้
ตอนนี้ <laughs> ยังบ่น้องยังบ่เคยกินพี่น้องน้องหากก็สิได้กินก็กินตอนนี้แหล้วเนาะน้องโปเย่เด้เคยกินบ่นี่น้องโป <laughs> บุ้ยไปเคยกินดอกน้องอัน อาจจะบ่เข้าใจน้องอันนี้เด้ผู้นี้เว้าลาวได้นี่เคยกินบ่นี่แบบนี้นี่ บ่เคยกินเนาะ แกงไข่ไส้อันหมูสับน้องไมกิ้งเด้ถามน้องไมกิ้งเคยกินบ่น้องไมกิ้ง
บ่เคย
บ่เคยเบิ่งไอหลังจากที่เบิ่งไอเบิ่งเฮ็ดแล้วอันกล้าว่าเฮ็ดกินเองเป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะ
แต่ว่าบ่แซ่บเท่าบ่รับประกัน
แต่ว่ารสชาติบ่ฟันธงเนาะแต่ว่าเรื่องเฮ็ดเป็นนี่ต้องเป็นแน่นอนเนาะ ถ้าเกิดว่าเจ้าบ่มีน้ำมันทอดบ่มีหยังเจ้าสุกเสิร์น้ำมันบ่มีเจ้าก็แกงไปเลยก็ได้คือกันแต่ว่าเจ้าเอาไข่ลงไปปุ๊บมันสิติดหม้อแต่เจ้าก็ต้องนั่นกล้าว่ามันเริ่มแข็งตัวเจ้าก็เอาบ่วงขูดเอา ขูดหม้อนะ
เนาะ
เอาอันจองคนเอาก็ได้คือกันเนาะ แล้วก็ใส่ผักตามไม่ใส่อันใดมีก็ใส่อันใดบ่มีก็ใส่ถ้าบ่มีรสดีก็ใส่แต่เกลือเป็นนัวก็โอเคแล้วก็กินได้คือกันกรณีที่มีไข่อยู่2หน่วยนี่สามารถเฮ็ดกินกันได้5คนก็กินกันได้แต่ถ้าเราไปทอดหรือว่าไปคั่วนี่มันกินกันบ่อิ่ม ต้องกินข้าวหลายๆแต่ว่าถ้ากินแบบนี้มันมีได้สดน้ำจำต้นเนาะพี่น้องเนาะไปโอเคเลิกงานยามดีแล้วลงมือได้กินเลย นายกิ้งกินหลายๆเด้อ กินหลายๆกินให้สมใจยากเลยจ่อยแห้งแล้วเนี่ย น้องบ่ค่อยได้ไปหาเพื่อนดุปานใดน้องเริ่มจ่อยเริ่มผอมแล้วน้องเป็นไข้นำบ่สบายนำ เอาเลยกินเลยสาวฟาร์มก็กินเด้อ กินเลยเอากินเลยพากันกิน มานี่เอามาทางนี้เดี๋ยวพ่อเพิ่นสิซิมให้เบิ่ง นี่เลยพี่น้อง ฮ้อนๆ นี่เลยระวังยศถึกตีนถึกมือ <laughs> ปุกกา กาเกอร์ แซ่บพี่น้อง ไหนเก่งเห็ดเนาะเห็ดแนวนี้เนี่ย เห็ดนี้ ไหนเก่งเห็ดเนาะนี่เห็ดแนวนี้ <laughs> ใช่ป่ะ
แซ่บ
อิ่มจะบ่มื้อนี้
อิ่ม
อิ่มเนาะมื้อนี้น้องได้กินเต็มอิ่มเลยอิ่มหนำสำราญเลยพี่น้องเป็นมื้อใหญ่ของน้องเลยก็ว่าได้ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เบาเพิ่นกับขอขอบคุณขอบใจอันหน้าคนที่อยู่ฝั่งไทยฝากเงินมาให้เบาเพิ่นอัน เฮ็ดกิจกรรมนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบาเพิ่นก็ดีมกดีใจหลายที่ได้เฮ็ดให้น้องกินแล้วก็ได้มา
สบายดี
สอนให้น้องเรียนรู้ให้น้องได้เรียนรู้เอาชีวิตรอดเอาตัวเองรอดเนาะ กาบ่เพิ่นกาเงินแน่นอนเงินมันยังเหลือพี่น้องเงินยังเหลือบ่เพิ่นก็สิเฮ็ดกิจกรรมอื่นต่อไปสิเฮ็ดเมนูอย่างนั้นติดตามกับบ่าวเพิ่นในมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ต้องขอกับน้องๆก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีงามๆเลยเนาะบ๊ายบาย สองมือบ๊ายบาย นี่นี่
เย้